สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู <laughs> ตากปลาหมึก ตากปลาหมึกแห้งฉันล้างแล้วฉันก็เอามาตาก เห็นแดดมันดีเนาะจ้ะกลัวจะขึ้นรา ล้างแล้วเอามาตากแมลงวันหลายหลาย <laughs> บินนึกว่าอายตายอยู่ก็เอ่อเอ่อ นอกชานจ้ะ แต่ดีอย่างหนึ่งที่ฉันซื้ออันนี้มาเนาะจ้ะ เพื่อนๆ ฉันซื้อเอ่อ เดี๋ยวจะให้ดูด้วยจ้ะ เอามาตากเนื้อแดดเดียวมาตากเอ่อปลาตากอะไรเนาะค่ะ นี่จ้า ซื้อที่ตากมาอย่างดีดีเลยจ้ะ แบบไม่ต้องมานั่งรอไล่แมงวันจ้ะ นี่เอาฉันเอาปลาหมึกมาตาก แมลงวันบินมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ฉันล้างแล้วฉันเลยเอามาตากแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีปลาอันนี้ดาจ้ะ อันนี้ตากแป๊บเดียวแห้งเร็วๆเด้อจ้ะ แห้ง แบบวันนี้แดดดีมาก เอาออกมาไม่ถึงสิบนาทีอะ แห้ง เดี๋ยวจะเก็บใส่ถุงคืน <laughs> จะเก็บใส่ถุงคืนนะคะ อันนี้ยังดีเลยจ้ะ ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ ในราคา สองร้อยบาทนะจ๊ะ มีสิบอยู่ทางนี้จ้ะ แกดูแมงวันละตัวใหญ่ๆ <laughs> แมลงวันตัวยังบักเอฟเลยจ้ะ น้องนี่ ดูจ้า มีเอ่อ มีสิบนะจ๊ะนี่ มีซิปรูดนะจ๊ะ ซิปรูดเอา ปลาเอาเนื้อเขาไปตากนะจ๊ะ อันน้อยกว่านี้ก็มีเด้อจ้ะ แต่ฉันเอา ขนาดนี้มานะคะ ใหญ่กว่านี้ก็มีจ้ะ แต่สำหรับฉันขนาดนี้พอดีค่ะ เนี่ยตากแห้งยังเร็วแบบ แป๊บเดียว ฉันเลิกงานมาฉันเลยเห็นแดดดี ฉันก็เลยเออล้างปลาหมึกจักนิดก็น่าว่ะ เอามาตาก <laughs> แมลงวันไม่ได้ไม่ได้อยู่แต่นี่เด้อจ้ะ เข้าไป ข้างในบ้าน <laughs> ได้สงสัยได้กินปลาหมึกจ้ะ นี่ค่ะ มาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ ใครชอบกินเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว ตากตอนนี้เด้อ เนื้อแดดเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว แห้งเลยจ้ะ แห้งเลยสุกเลยแหละ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม คือเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ของตากแห้งของตากปลาแห้ง ปลาแห้งเนื้อแห้ง